สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Creation TV in Camp ผมแฟ้มรับหน้าที่ดำเนินรายการครับ และวันนี้นะครับจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศภายในค่าย Blessing to All รับพระพรทั่วหน้า พี่น้องพร้อมที่จะรับพระพรแล้วหรือยังครับ ถ้าพี่น้องพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ
จะอยู่ที่ไหนขอพระเจ้าทรงอวยพรจะอยู่ที่ไหนขอพระเจ้าทรงอวยพรจะอยู่ที่ไหนก็ขอพระเจ้าทรงอวยพรไม่ว่าจะทำอะไรพระเจ้าทรงอวยพรเหนืออีสานกลางใต้พวกเราอุ่นใจพระเจ้าทรงอวยพรจะพูดภาษาแบบไหนอยู่ใกล้หรือไกลพระเจ้าทรงอวยพรแค่เราหันมากลับใจ แค่เราหันมากลับใจความบาปหมดไป พระเจ้าทรงอวยพร ความรักงดงามสูงเด่นให้เราได้เห็นพระเจ้าทรงอวยพรยอมตายที่บนกางเขนล้างสิ้นบาปเวรพระเจ้าทรงอวยพรพวกเราจึงมาสรรเสริญพวกเราจึงมาสรรเสริญความหวังไม่ไกลเกินพระเจ้าทรงอวยพรจะอยู่ที่ไหนขอพระเจ้าทรงอวยพรจะอยู่ที่ไหนขอพระเจ้าทรงอวยพรจะอยู่ที่ไหนก็ขอพระเจ้าทรงอวยพรไม่ว่าจะทำอะไรพระเจ้าทรงอวยพร จะอยู่ที่ไหนขอพระเจ้าทรงอวยพรจะอยู่ที่ไหนขอพระเจ้าทรงอวยพรจะอยู่ที่ไหนก็ขอพระเจ้าทรงอวยพรไม่ว่าจะทำอะไรพระเจ้าทรงอวยพรเหนืออีสานกลางใต้พวกเราอุ่นใจพระเจ้าทรงอวยพรจะพูดภาษาแบบไหน อยู่ใกล้หรือไกลพระเจ้าทรงอวยพรแค่เราหันมากลับใจ แค่เราหันมากลับใจความบาปหมดไป พระเจ้าทรงอวยพร ความรักงดงามสูงเด่นให้เราได้เห็นพระเจ้าทรงอวยพรยอมตายที่บนกางเขนหลังสิ้นบาปเวรพระเจ้าทรงอวยพรพวกเราจึงมาสรรเสริญพวกเราจึงมาสรรเสริญความหวังไม่ไกลเกิน พระเจ้าทรงอวยพรจะอยู่ที่ไหนขอพระเจ้าทรงอวยพรจะอยู่ที่ไหนขอพระเจ้าทรงอวยพรจะอยู่ที่ไหนก็ขอพระเจ้าทรงอวยพรไม่ว่าจะทำอะไรพระเจ้าทรงอวยพร ชีวิตทั่วทั้งโลการ้องโมทนาพระเจ้าทรงอวยพรปลดแอกให้เราเป็นไทยเส้นทางสดใสพระเจ้าทรงอวยพรให้เรามาขอบพระคุณ ให้เรามาขอบพระคุณที่ทรงค้ำจุน พระเจ้าทรงอวยพรอยู่ที่ไหนขอพระเจ้าทรงอวยพรจะอยู่ที่ไหนขอพระเจ้าทรงอวยพรจะอยู่ที่ไหนก็ขอพระเจ้าทรงอวยพรไม่ว่าจะทำอะไรพระเจ้าทรงอวยพรจะอยู่ที่ไหนขอพระเจ้าทรงอวยพรจะอยู่ที่ไหนขอพระเจ้าทรงอวยพรจะอยู่ที่ไหนก็ขอพระเจ้าทรงอวยพรไม่ว่าจะทำอะไรพระเจ้าทรงอวยพรจะอยู่ที่ไหนขอพระเจ้าทรงอวยพรจะอยู่ที่ไหนขอพระเจ้าทรงอวยพรจะอยู่ที่ไหนก็ขอพระเจ้าทรงอวยพรไม่ว่าจะทำอะไรพระเจ้าทรงอวยพรไม่ว่าจะทำอะไรพระเจ้าทรงอวยพรไม่ว่าจะทำอะไร พระเจ้าทรงอวยพร
ครับและสำหรับปีนี้นะครับพี่น้องของเราก็ได้ห่อพระพรกันมาอย่างมากมายพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อจุ๊บแจงค่ะ
ครับวันนี้มีพระพรอะไรอยากจะมาแบ่งปันครับ
วันนี้มีพระพรจากเด็กๆอะค่ะ ได้มารับใช้กับเด็ก ๆ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าตัวเราเองเนี่ยก็ได้มีกำลังใจในการที่จะรับใช้พระเจ้าต่อไปค่ะ
ชื่อพี่ออยค่ะ
วันนี้มาค่ายครั้งนี้ได้รับพระพรอะไรบ้างครับ
เป็นเรื่องของสุขภาพอะค่ะ เพราะว่าปกตินี่พี่จะเป็นโรคไมเกรนนะคะ แล้วก็ถ้าพักผ่อนน้อยนี่ก็จะมีการปวดศีรษะนะคะ แต่ว่ามาคราวนี้ก็เดินทางมาไกล พักผ่อนน้อยแต่ก็รู้สึกสดชื่นแจ่มใสค่ะ และที่สำคัญลูกชายเนี่ยก็ให้ความร่วมมืออย่างดีนะคะ ไม่ค่อยงองแงนะคะ แล้วก็สนุกแล้วก็ เราได้เข้าร่วมกิจกรรมอย่างสนุกสนานและมีความสุขนะคะ
ชื่ออะไรครับ
อูมค่ะ
ครับแล้ววันนี้มีพระพรอะไรอยากมาแบ่งปันไหมครับ
ค่ะก็ตั้งแต่ดิฉันได้มารู้จักพระเจ้านะคะ ก็รู้สึกว่าธุรกิจหน้าที่การงานก็ดีขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะไปพูดคุยเรื่องธุรกิจกับใครก็รู้สึกว่าเรียบง่ายดีขึ้นมากๆนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ครับขอบคุณครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
ชื่อกาญจนาค่ะ
แล้ววันนี้มีพระพรอะไรอยากจะมาแบ่งปันครับ
ค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่วันนี้ครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะ ที่มาค่ายครั้งนี้รู้สึกประทับใจมากค่ะ แล้วก็จะกลับเอาพระพรที่นี่ไปแบ่งปันกับพี่น้องที่ไม่ได้มาค่ายในวันนี้ค่ะ
ก็อยากขอบคุณพระเจ้าเพราะว่ามาประเทศไทยจะได้รับพระพรของพระเจ้า มีพี่น้องที่คริสตจักรเป็นเหมือนครอบครัวตัวเอง แล้วมีความเชื่อมั่นคงมากขึ้น ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อคิมครับ
ครับแล้ววันนี้มีพระพรอะไรอยากจะมาแบ่งปันครับ
ครับผมได้รับพระพรจากพระเจ้าผ่านทางพระเยซูด้วยความรักที่มาจากพระเจ้า ด้วยเหตุนี้ผมจึงได้มอบความรักโดยผ่านทางค่ายรับพระพรทั่วหน้านี้ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ชื่อตุ๊ครับ
ครับแล้ววันนี้มีพระพรอะไรมาแบ่งปันบ้างครับ
ก็ได้พบกับพี่น้องมากมายเลย พี่น้องที่ไม่เคยเจอกันมานานแล้วก็พี่น้องที่ร่วมรับใช้กัน
ครับผม
ในต่างจังหวัด
ครับ
นะครับ ก็เห็นว่า จากที่เราอยู่โบสถ์ท้องถิ่นเรามานานพอเรามาค่ายเนี่ยเราก็พบกับพี่น้องที่
ครับ ไม่ได้เจอกัน
มาแล้วก็ไม่ได้เจอกัน
ครับผม
นะครับ แล้วก็เห็นอีกทีนึงโอ้โหทุกคนก็เปลี่ยนไปเยอะเลย
มีพระพรเต็มล้นแล้ว
แล้วมีพระพรเต็มล้นกลับมาให้เราเห็นนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อแตงโมค่ะ
ครับวันนี้มีพระพรอะไรอยากมาแบ่งปันบ้างครับ
ก็มีพระพรที่ว่าเป็นคนจริงนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า ขอบคุณพระเจ้าที่ได้มาเรียนที่เมืองไทยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็จบการศึกษาปริญญาตรีที่เมืองไทยแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นพระพรอย่างยิ่งนะคะ
ขอบคุณครับ
ชื่อพี่ดาค่ะ
ครับผมวันนี้พี่ดามีพระพรอะไรอยากจะมาแบ่งปันบ้างครับ
ค่ะวันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้มาสัมผัสกับค่ายของคริสเตียน มีความรู้สึกว่าอบอุ่นและมั่นใจในครอบครัวของคริสเตียนนะคะ แล้วก็พระเจ้าอวยพรครอบครัวเรามาก เรามีความสุข แล้วก็มั่นใจวางใจในพระเจ้าค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ
ที่แม่หน่อยดีใจที่สุดก็คือพระเจ้าได้ดลใจให้แม่หน่อยโทรไปหาลูกพี่ลูกน้อง และนำเขามาค่ายด้วยในวันนี้ในรอบเย็นค่ะ แล้วก็ขอบพระคุณพระเจ้าที่ทำให้แม่หน่อยตัดสินใจที่จะได้แบ่งปันกระเตอะคือได้หม้อข้าวหนึ่งใบ เพราะว่าอย่างน้อยบ้านก็จัดแคร์บ่อยๆเหมือนกันค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะที่ให้หม้อข้าวหนึ่งใบ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับชื่ออะไรครับ
ยุพินค่ะ
ครับมีพระพรอะไรอยากจะมาแบ่งปันในวันนี้บ้างครับ
ก็จริงๆแล้วก็สั้นๆนะคะ ก็อยากขอบคุณพระเจ้าที่มีโอกาสได้มีมาค่ายครั้งนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับที่ผ่านมาที่พระเจ้าดูแลในชีวิตครอบครัว และก็หน้าที่การงานค่ะ
ขอบคุณนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อพี่ปุ๊กค่ะ
ครับพี่ปุ๊กวันนี้มีพระพรอะไรอยากจะมาแบ่งปันกับเราบ้างครับ
ค่ะ ก็อยากจะขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่พระเจ้าทรงอวยพรในชีวิตครอบครัวนะคะ ที่ชีวิตครอบครัวของพี่นะคะ ได้มารับใช้พระเจ้าทั้งครอบครัว และก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงอวยพรสันติสุขมาแก่ครอบครัวของพี่ค่ะ
น้องเบลมีพระพรอะไรที่มาแบ่งปันในวันนี้บ้างครับ
มีครับทุกวันที่ผมไปโรงเรียนนี้พระเจ้าจะอวยพรผมเรื่องการเรียนและการขับรถไปมาทุกเช้าทุกเย็นเลยครับก็ขอบคุณพระเจ้าครับ
ครับขอบคุณพระเจ้าครับสวัสดีครับ ครับและตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่มุมแบ่งปันกันเตอะนะครับคือเป็นมุมที่พี่น้องนะครับเอาของที่อาจจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับหรือว่าอยู่ที่บ้านเราเนี่ยมันไม่เป็นประโยชน์นะครับก็เอามาแบ่งปันให้กับพี่น้องท่านอื่นนะครับก็ตอนนี้มีของมากมายนะครับก็มา แลกมาเปลี่ยนกันนะครับบางคนอาจจะมีเสื้อผ้านะครับก็เอามาเปลี่ยนกับตุ๊กตาสวยๆนะครับหรือว่ารองเท้านะครับทางด้านนี้เดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับว่าเขาต้องการอะไรบ้างครับ สวัสดีครับ ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อพรชนกเชื้อสายเจ้า
ครับเป็นคนเชียงใหม่โอ้ไม่บอกก็รู้นะครับว่าเป็นคนเชียงใหม่นะครับวันนี้มีอะไรที่เราอยากจะได้เป็นพระพรของเราไหมครับ
ก
อย่างเช่นในมุมนี้อันนี้สนใจอะไรอยู่ครับ
็ สนใจสเตรัสเอวเพราะยายปวดเอว
สเตรัสเอวอ๋อปวดเอวเห็นไหม
ยายปวดเอวได้ละ
ครับผม
อ๋อ
เป็นไงบ้างครับอันนี้ถูกใจเลย
ก็ว่านะยายปวดเอวอ่ะ
ครับผม <laughs> ขอบคุณครับ ครับแล้วของที่เราบางทีเราคิดว่าอยู่ที่บ้านเราไม่มีประโยชน์นะครับแต่ก็มีประโยชน์สำหรับพี่น้องท่านอื่นเหมือนกันนะครับครับและช่วงนี้นะครับข้อคิดคำคมเดี๋ยวเราไปฟังคำคมจากการสอนในค่ายครั้งนี้เลยครับ
มนุษย์มีข้อจำกัดและเรามองเห็นได้ในระยะใกล้ แต่เราเชื่อพระเจ้าผู้ไม่จำกัดฮาเลลูยาพระเจ้าสามารถจะนำเราไปสู่ความสำเร็จได้จงละความกังวลทุกอย่างของพวกท่านไว้กับพระองค์เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลายเอเมนพี่น้องถ้าเราต้องการจะเกิดผลขอให้เราร้อนรนเพื่อพระเจ้าเอเมนไหมครับ
เพราะว่าขอพระพรอย่างถูกต้องด้วยแรงจูงใจที่ถูกต้องได้รับพระพรอย่างเต็มขนาดเอเมนไหมคะพระพรนั้นมาพร้อมกับความรับผิดชอบ และพระเจ้านั้น ได้ประทานพระพรเพื่อเขาจะเป็นพระพรต่อผู้อื่นอีกต่อไป
เอาจริงเอาจังในการใกล้ชิดพระเจ้าเอาจริงเอาจังในการอธิษฐานแสวงหาพระเจ้าเอาจริงเอาจังในการที่ให้พระเจ้าเข้ามาสัมผัสในชีวิตใจที่ถ่อมนั้นพระเจ้าสามารถใช้ได้ใจที่ถ่อมนั้นพระเจ้าสามารถยกชูได้ใจที่ถ่อมนั้นพระเจ้าสามารถนำชีวิตได้เอเมนไหมครับ
เพราะแท้จริงพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งพระพรพระเจ้าพร้อมที่จะอวยพรเราอยู่แล้วเอเมนไหมครับอยู่ที่ว่าเราเนี่ย นะครับจะพร้อมขนาดไหน ที่จะรับพระพรของพระเจ้า
เราไม่สามารถที่จะเป็นพรต่อประชาชาติต่างๆได้นะครับถ้าเราเก็บพระพรของเราไว้แต่ในคริสตจักร เพราะมันมีสองสิ่งเท่านั้นเองที่เป็นนิรันดร์คือพระวจนะของพระเจ้าและก็วิญญาณของมนุษย์ วิญญาณมนุษย์เนี่ยนะครับเป็นนิรันดร์ จะตกนรกนิรันดร์หรือมีชีวิตนิรันดร์ที่อยู่กับพระเจ้าเป็นเรื่องที่สำคัญมากไม่ว่าสถานการณ์ของโลกจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงพระเจ้ายังทรงพระชนอยู่และพระองค์ยังทรงครอบครองพระองค์เป็นเหมือนเดิมวันนั้นวันนี้วันนี้และสืบไปเป็นนิจพระเจ้าของเราไม่เคยเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ไม่เคยเปลี่ยนไปตามความเชื่อของเรา เพราะฉะนั้นขอให้เราตระหนักและก็ยึดมั่นนะครับในความเชื่อของเราว่าพระเจ้าของเรานั้นเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่
และวันนี้ยังมีอีกหนึ่งพระพรนะครับสำหรับน้องๆคริสตจักรเด็กนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าน้องๆคริสตจักรเด็กเขาทำกิจกรรมอะไรบ้างครับ
I'm gonna jump up and down, gonna spin right around, gonna praise your name forever. I'm gonna shout out loud, gonna deafen the crowd, gonna send my praise to heaven. I'm gonna jump up and down, gonna spin right around, gonna praise your name forever. I'm gonna shout out loud, gonna deafen the crowd, gonna send my praise to heaven. I will run this race and I will never stop. I follow Jesus till the day I drop. I can do all things through Christ who strengthens me.
ครับ สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัย และนำพระพรที่ได้รับไปแบ่งปันกับคนรอบข้างด้วยนะครับ พบกันใหม่ค่ายครั้งต่อไปปีหน้า แล้วเจอกันนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย พบกันใหม่ปีหน้านะครับ
จะอยู่ที่ไหนขอพระเจ้าทรงอวยพรจะอยู่ที่ไหนขอพระเจ้าทรงอวยพรจะอยู่ที่ไหนก็ขอพระเจ้าทรงอวยพรไม่ว่าจะทำอะไรพระเจ้าทรงอวยพรเหนืออีสานกลางใต้พวกเราอุ่นใจพระเจ้าทรงอวยพร